สนับสนุนโดย ฮันเดสพัท ต่อไปนะคะน้องๆ เราจะมาทำความรู้จักคำว่าลิงโลกเก่ากับลิงโลกใหม่กันนะคะ โดยนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาวิวัฒนาการได้พบว่า ลิงโลกใหม่นั้นมีสายพันธุ์การวิวัฒนาการที่เป็นของตัวเองแยกออกไป โดยไม่เกี่ยวข้องอะไรกับลิงโลกเก่า และในหลายๆชนิดก็ยังมีลักษณะที่คล้ายสัตว์ประเภทกระรอกมากกว่าที่จะเป็นลิง ซึ่งลิงโลกใหม่มีความสามารถที่จะใช้หางของตัวเองเกี่ยวกับต้นไม้เพื่อห้อยโหนตัวได้ แต่ลิงโลกเก่านั้นทำไม่ได้ ถึงหางของพวกมันจะยาวเท่าๆกันก็ตาม กลุ่มลิงโลกใหม่ที่ใช้หางในการห้อยโหนได้แก่ ลิงสไปเดอร์ ลิงทามารีน ส่วนลิงโลกเก่านั้นไม่สามารถใช้หางห้อยโหนได้ เช่น ลิงกัง ลิงแสม ลิงบาบูน เป็นต้นค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมและตอนนี้นะคะ เราก็มาอยู่กับน้องลิงมาโมเสสเรียบร้อยแล้วตัวนี้เป็นสายพันธุ์อะไรคะ
ตัวนี้จะเป็น Common White Ear Marmoset ค่ะ สังเกตจะจากขนหูเลย ขาวเลย
อันนี้อายุกี่ขวบแล้วคะพี่
นี่จะ2 ขวบแล้ว
อย่างนี้คือเขาชอบให้เกาเกาตรงนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ จริง ๆ ลิงจะชอบให้เกาทุกตรงเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
เคลิ้มเคลิ้มเกาแล้วเขาจะเคลิ้ม
อันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียพี่
นี่ตัวผู้ค่ะ
แล้วเจ้าตัวนี้พี่ฟีนเลี้ยงมานานยังคะ
ตัวนี้เลี้ยงมา2 ปีแล้วค่ะ
โอ้2 ปีแล้วเหรอคะ
ก็ตามอายุเขาเลย เลี้ยงตั้งแต่เขา1
อ๋อ
เดือนนะคะ ก็เอามาป้อนนมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วเจ้าตัวนี้อะคะ
ตัวนี้7 เดือนยังมีความแสบความซนอยู่
ยังดื้ออยู่ยังแบบส่งเสียงอ่าอ่าอ่าอยู่
ยังดื้อยังดื้อ แต่อยากสตาร์ฟลิงไว้มากเลย อยากสตาร์ฟ
ให้มันตัวเท่านี้
ใช่ เพราะว่าตอนเนี้ยเขาจะมีความแสบเขาจะมีความซนความอ้อน
แล้วจริงๆช่วงวัยที่เลี้ยงแล้วแบบเลี้ยงง่ายสุดคือกี่ขวบอะ
เนี่ยขวบหนึ่งเขาก็จะเริ่มนิ่งแล้วนะคะพอเขานิ่งปุ๊บเนี่ยอ้อนมาแนวอ้อนแล้วจะไม่ค่อยซนเหมือนอย่างเงี้ย
เฮ้ย และอย่างนี้คือลิงเป็นสัตว์สังคมใช่ไหมคะพี่ฟิล์ม
ใช่ค่ะเขาเป็นสัตว์สังคมค่ะ
แล้วเราควรจะเลี้ยงตัวเดียวหรือควรจะเลี้ยงสองตัวเป็นคู่อะคะ
ถ้าเกิดว่าเลี้ยงเดี่ยวเขาก็จะติดเรามากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเลี้ยงเป็นคู่เนี่ยแน่นอนว่าต้องสนใจเพื่อน
อืม อ๋อ
เราก็หมาหัวเน่า
<laughs> แต่คือถ้าเลี้ยงตัวเดียวก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรใช่ป่ะคะ
<laughs> ไม่ได้มีปัญหาอะไรค่ะใช่
แล้วถึงเวลาผสมพันธุ์ถ้าเลี้ยงตัวเดียวนี่เป็นยังไงบ้างคะพี่
จะมีช่วงที่เขาเป็นฮีทนะคะก็คือจะมีอาการโมโหร้ายกัดผ้าแล้วก็ดึบผ้าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย เจ้าตัวเนี้ยไม่เคยมีอาการที่ว่าเลย
อ๋อ
ไม่ว่าเขาจะเป็นฮีทหรือจะไม่เป็นฮีทอย่างบางคนว่าถ้าเป็นฮีทเขาจะกัดเขาจะอะไรเราใช่ไหมคะตัวนี้ไม่เคยเลยแม้กระทั่งเป็นฮีทก็ไม่เคยกัดกัดครั้งเดียวคือโกรธ
อืม โกรธเขา
คือพวกเนี้ยเขา ค่อนข้างที่จะจำเจ้าของนะ แล้วก็
อืม
ถ้าต้องไปอยู่กับคนอื่นที่ไม่ใช่เจ้าของเนี่ยจะเกิดความเครียด
อ๋อฮะ
พอเครียดปุ๊บเหมือนเครียดสะสมแล้วก็เริ่มโกรธพอกลับมาเจอเราอีกทีเนี่ยเจอแล้วเราเจออารมณ์โมโหของเขาแล้วแน่นอนเลย
เหวี่ยงใส่เลยใช่ไหมคะแล้วเหวี่ยงอาการเหวี่ยงคือเขาทำยังไงใส่พี่ฟิล์มอะคะ
เวียงเวียง โหยเจ้าตัวนี้หรอเลี้ยงมา2 ปีไม่เคยกัดไม่เคยเลย
แล้วอย่างนี้พี่ฟิล์มต้องตั้งชื่อให้เขาเรียกชื่อเขาเขารู้ไหมคะ
รู้นะแต่ว่า จะสนใจไหมแล้วแต่อารมณ์ใช่
อีกเรื่องหนึ่งอะอีกเรื่องอีกตัวนี้ชื่ออะไรคะพี่
เจ้านี่หมูหันนะคะ
และไอตัวเล็กเนี่ยค่ะ
ซูโม่
ซูโม่ซูโม่นี่ยังเป็นดูเป็นเด็กซนมากเลยนะคะ
ซูโม่ซนมากแล้วก็ ยังมีความซนความแสบความขี้อ้อนในตัวเดียวกัน
และอย่างที่ฟีนเลี้ยงเจ้าหมูหันกับซูโม่ในกรงหรือว่าเลี้ยงแบบที่บ้าน
ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านใช่ไหมคะก็เอาออกมาเล่นบ้างแล้วก็ใส่กรงบ้างแต่เจ้าเนี่ยเขาจะรู้เวลาคือปกติเขาจะนอนกับพี่ทุกคืน
ค่ะ
พอถึงเวลานอนปุ๊บเนี่ยจะมาเกาะกรงหน้าระนาวและเรียงกันห้าหกตัว
อืม
แล้วก็เขย่ากรง
ถ้าถามถึงเจ้าเต่าเนี่ยค่ะมันนิสัยยังไงบ้างคะพี่
ซูคาต้าเหรอซูคาต้าเป็น นักเดินทางที่ค่อนข้างตื่นตัวอยู่ตลอดเวลาคือเป็นเต่าที่ active มาก
ค่ะ
แล้วก็นิสัยเขาเนี่ยค่อนข้างเข้ากับคนง่าย